สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับคุกกี้นะคะเป็นปั๊มลายนะคะลายสวยๆกรอบหอมเนยนะคะนี่กรอบเบาแล้วก็นี่ลายไม่หายนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
เริ่มแรกนะคะเราจะมาดูเนยกันก่อนนะคะเนยที่ใช้นะคะเป็นเนยนิ่มเนยนิ่มแต่ยังเย็นนะคะนี่กดกดไปนะกดแล้วเนี่ยเป็นรอยนิ้วเห็นไหมคะคือจะต้องออกแรงกดนิดนึงแล้วเขาจะนิ่มแบบนี้นะคะแล้วเวลาเรากดเราจะต้องรู้สึกถึงความเย็นนะคะถ้านิ่มมากกว่านี้นะคุกกี้ที่อบมาเนี่ยจะเอ่อแผลตัวนะคะ เปิ้ลใส่เนยนะคะลงในอ่างผสมค่ะ เนยจะต้องนิ่มแต่ว่ายังเย็นอยู่นะคะไม่นิ่มเละนะ จากนั้นนะคะเราตีความเร็วต่ำนะคะให้เนยอ่อนตัวค่ะ โอเคเมื่อเนยเริ่มอ่อนตัวแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะทยอยใส่ทีละครึ่งนะคะน้ำตาลทราย ตีให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายครั้งที่สองค่ะ ตีจนสีเนยอ่อนลงเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ได้อ่อนจนขาวนะคะ โอเคเนยสีอ่อนลงเล็กน้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลใส่วานิลานะคะวานิลาของเปิ้ลเป็นวานิลาเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลใส่ไม่กี่หยดนะใครใช้วานิลาธรรมดาก็ใส่ครึ่งช้อนชานะคะถึงหนึ่งช้อนชาแล้วแต่ความเข้มข้นของวานิลาที่ใช้นะคะ จากนั้นนะคะไข่นะคะไข่หนึ่งฟองเปิ้ลตีเป็นไข่เจียวก่อนนะคะแล้วชั่งยี่สิบห้ากรัมค่ะใส่ทีละครึ่งค่ะ ตีแค่พอเข้ากันนะคะ นะคะเนื้อประมาณนี้นะคะ ฟูเบาแต่ไม่เหลวนะคะแล้วก็ยังต้องเย็นๆอยู่เล็กๆนะคะ นะคะฟูเบาเดี๋ยวเปิ้ลจะตีอีกเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะใส่แป้งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ ร่อนลงไปเลยค่ะ ใช้หัวตีคลุกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตีไปทีเดียวนะคะ เดี๋ยวฟุ้ง เมื่อเริ่มหมดผงแป้งนะคะ เปิ้ลจะตีแค่พอเข้ากันนะคะ ทุกอย่างที่ตีในวันนี้คือความเร็วต่ำนะคะ โอเคค่ะ เปิ้ลตีประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้พยางนะคะ บี้ให้เข้ากันจนหมดผงแป้งค่ะ สังเกตนะคะ เปิ้ลใช้ บี้แล้วกด บี้แล้วกดนะคะ คลุกพลิกมาแล้วก็บี้กด บี้กดแทนการนวดนะคะ ใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ ในการบี้แล้วกด สูตรนี้ใส่ถุงบีบไม่ได้นะคะ สูตรนี้จะแข็งนะคะ สำหรับปั๊มลายนะ เขาเนียนแล้วนะคะ นี่เนียนแล้วนะ เริ่มเนียนแล้วนะคะ ถ้าบ้านใครร้อนจะแบ่งเป็นสองก้อนก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยรีดทีเดียวนะ หยิบโดคุกกี้ขึ้นมาค่ะ โดต้องบี้จนเนียนดีนะคะ เนียนดี จากนั้นนะคะเปิ้ลใช้กระดาษรองอบอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ปิดด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีดนะคะ หนาประมาณ สามถึงสี่ มิลนะคะ อันนี้ความหนาอยู่ที่พิมพ์คุกกี้ของแต่ละคนด้วยนะคะ พิมพ์คุกกี้บางคนอาจจะเป็นพิมพ์แบบลึกนะคะ อาจจะต้องห้ามิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราเอา ใส่ถาดค่ะ ยกขึ้นมาเลยค่ะ ใส่ถาดแบบนี้นะคะ ใครรีบแช่ช่องฟรีซนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ให้เขาแข็งนะ ถ้าใครไม่รีบก็ช่องธรรมดานะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลแช่ครบเวลาแล้วนะคะเปิ้ลแช่ไปครึ่งชั่วโมงนะคะเปิ้ลแช่ช่องฟรีซเขาจะแข็งแข็งถูกแล้วนะคะ เอากระดาษอบเดี๋ยวเรามาตัดคุกกี้กันเลยนะคะ ตอนนี้วอร์มเตาเอาไว้เลยนะคะ เราจะอบคุกกี้ทั้งเย็นๆนะคะ โอเค เปิ้ลจะใช้ตัวสแตมป์นะคะ ที่เป็นเอ่อ snowflake นะคะ เปิ้ลมีอยู่สี่ลาย นะ เป็นแบบนี้ snowflake นะคะ เขาไม่มีขอบตรงขอบเดี๋ยวเปิ้ลจะใช้ตัวกลมๆตัดนะคะ นะ เป็น snowflake กับตัวที่ตัด คุกกี้ตัดแป้งธรรมดา โรยแป้งบางๆด้านบนนะคะ ลูบพอให้แบบ ไม่เหนียวเนยอะนะคะ เอาตัวคุกกี้คัตเตอร์นะคะ หรือที่ตัดเนี่ย ชุบแป้งนะคะ แล้วกดค่ะ มันจะกดให้แบบไม่ค่อยให้เหลือขอบนะคะ กดแล้วหมุน โยกซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ เขาจะได้เอาขึ้นง่ายๆ เอาละ จากนั้นนะคะ เราจะแซะ ยกเขาขึ้นมานะ นี่เขาจะต้องแข็งแข็งแบบนี้นะคะ นะเขาจะต้องแข็งแข็งแบบนี้ยังแข็งอยู่นะคะเปิ้ลวางเรียงบนถาดอบเลยนะคะ วางเรียงเอาไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อย เราจะสแตมป์ตอนที่คุกกี้อ่อนตัวนะคะ เราตัดตอนที่คุกกี้เขาแข็งนะคะ แข็งแบบนี้นะคะ การที่เราจะรีดแป้งหนาบางเท่าไหร่ อันนี้ดูที่ลายด้วยนะคะ อย่างเอ่อ snowflake อันนี้เปิ้ลรีดประมาณ สามสี่ มิล ถ้าเป็นคุกกี้ที่คุกกี้คัตเตอร์ที่ลายลึกๆแบบนี้นะคะ ต้องรีดอย่างน้อย หก มิลนะคะ นะ เราต้องดูลายด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเศษแป้งที่เหลือๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามารวมๆกันนะคะทำเป็นเรามารีดอีกรอบหนึ่งนะคะ มือกรอบๆตอนนี้เขายังเย็นๆอยู่นะคะ ให้มือกรอบๆได้ รีดค่ะ จุ่มแป้งตัดได้เลยค่ะ ตอนปั๊มลายเปิ้ลก็จะเอาลายเนี่ยคลุกแป้งนะคะ แล้วเคาะออก จุ่มแป้งทุกครั้งที่กดนะคะ จะมีลายอันชัดอันไม่ชัดอันอยู่ที่เรากดนะคะ นะอยู่ที่น้ำหนักมือเราเนาะเปิ้ลปั๊มลายเสร็จแล้วนะคะ เอาแป้งปัด แป้งออกได้นะคะนิดๆนะคะ โอเค จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ นี่ลายยังคงคมชัด ลายคมชัดมากๆค่ะ ลายไม่หายนะคะ สูตรนี้นะ เราก็ทำไม่ค่อยยากนะคะ นะ เดี๋ยวเรารอคุกกี้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆแซะออกมานะ อบแค่ไหนถึงรู้ว่าสุก ขอบเขาเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆพอนะคะ เขายังอ่อนตัวอยู่นะคะ ตอนออกมาใหม่ๆนะ ใครจะทิ้งไว้ให้เย็นบนถาดอบก็ได้นะคะ หรือเอาออกเลยแบบเปิ้ลก็ได้นะคะ อ่า นี่ให้ดูความกรอบ นะคะ นี่กรอบเบาแล้วก็นี่ลายไม่หายนะคะเปิ้ลอบถาดดำนะคะ ก้นก็ไม่ดำนะคะ สูตรนี้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะกับ คุกกี้เนยนะคะ แบบกดพิมพ์ค่ะ แบบกดไลค์หรือกดพิมพ์นะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ